ก็สวัสดี สวัสดี สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะ มาแพ็คสมุนไพรนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ร้านเราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งซื้อสมุนไพรนะครับ ไส้เลื่อน สาม ชุดนะครับ แล้วก็มดลูกหย่อน หนึ่ง ชุด แล้วก็เกาหนึ่งชุด และก็ไทรอยด์สองชุดนะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการยังไงก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มแพ็คสมุนไพรนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวได้ออกไปส่งสมุนไพรกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลักๆก็สมุนไพรเกี่ยวมดลูกหย่อนไส้เลื่อนก็ถ้าโอนเงินชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ส่วนไทรอยด์นะครับ ไซนัสเลือดจางนะครับ ก็ถ้าหาอยากหายเราก็แนะนำให้ทาน สาม ชุดนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็เป็นไทรอยด์แบบไหนเป็นพิษไทรอยด์คอพอกตาโปนนะครับ แล้วแต่อาการนะครับ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่พร้อมสะดวกที่จะสั่ง สาม ชุดก็สั่งทีละชุดนะครับ กินต่อเนื่อง สาม เดือน สาม ชุด ชุดละ หนึ่ง เดือนก็ได้นะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าก็นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็วันนี้มีโรคเกาต์ด้วยนะครับ มีคุณลุงนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ อายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะครับ รู้สึกว่านะครับ ออยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สั่งสมุนไพรเกาต์ไปหนึ่งชุดนะครับอ๋อ วันนี้นะครับเราก็รีบนะครับแพ็คของกันนะครับ เดี๋ยวจะออกไปส่งสมุนไพรแล้วนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่เคยสั่งซื้อสมุนไพรของเราไปนะครับ ถ้าหายแล้วก็รบกวนนะครับ บอกต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพื่ออย่าทานคนเดียวหายคนเดียวนะครับ ให้บอกต่อด้วยนะครับ เป็นทางที่ดีที่สุดเราได้บุญด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยสั่งซื้อก็ให้เปิดใจลองสั่งซื้อดูนะครับ แล้วท่านนะครับหายก็อยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละนะครับ ถ้าท่านไม่ซื้อไม่ลองทาน ท่านก็ไม่หายนะครับ เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาได้ แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สุขภาพดีๆนะครับ ไม่สามารถหายได้ถ้าไม่เริ่มต้นที่ตัวของเราเองนะครับ ถ้าเราไม่ทานก็ไม่หายนะครับ สมุนไพรนะครับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นสมุนไพรจากธรรมชาตินะครับ เราคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ